สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งนะคะ กับ Channel แม่หมอน้ำ Me and my Thoth Tarot นะคะ แป๊บเดียวนี่ทำมาสี่เดือนแล้วนะไวมากบอกเลยนะคะ ก็เพลิดเพลินมากจริงๆกับการทำ YouTube นะคะ คราวนี้อยากถามทุกคนเหมือนกันว่าจากที่ดูมาเนี่ยค่ะ ติดตามกันมาตลอดเนี่ยมีอะไรส่วนไหนที่อยากให้ปรับปรุงบ้างหรือเปล่า ถ้ามีนะคะ คอมเมนต์มาได้เต็มที่นะ อยากทำให้ถูกใจทุกคนมากที่สุดค่ะ ยังไงมีอะไรบอกกันได้เลยนะจ๊ะอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์มากๆก็คือเรื่องของบริการใหม่ในเพจแม่หมอน้ำค่ะ ก็คือการทำวอลเปเปอร์แก้ดวงนั่นเองนะคะสำหรับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับวอลเปเปอร์เสริมดวงทั้งหลายเนาะแต่อันนี้เป็นวอลเปเปอร์แก้ดวง แก้ดวงไม่ใช่เสริมดวงค่ะ งานละเอียดสุดๆ แม่หมอบอกเลย เพราะสิ่งที่หมอทำก็คือเป็นการเอาดวงของคุณมาวิเคราะห์ แล้วแก้ให้ตรงจุดนะคะ แล้วก็ทำเป็นวอลเปเปอร์ที่เสริมพวกธาตุและปรับพลังงานต่างๆให้นะคะ โดยขั้นตอนเป็นยังไงใช่ไหมก็คือขั้นตอนน่ะน้ำจะต้องเอาวันเดือนปีเวลาจังหวัดเกิดคุณเลย มาทำเป็นพล็อตเป็นชาร์ตโหราศาสตร์ขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์อย่างเช่นสมมติว่าคุณบอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องความรักแบบ ไม่มีแฟนสักทีใช่ไหมแม่หมอน้ำก็จะต้องเอาดวงคุณนะมานั่งวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ว่าทำไมถึงไม่มีแฟนกำแพงสูงหรือเปล่าหรือว่าแอบชอบใครอยู่แล้วแล้วไม่แบบ ไม่แสดงตัวแบบเอออย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าเลือกเยอะหรือว่าแบบบ้างานหรืออะไรคือหรือดวงมันไม่ดีจริงๆหรือยังไงอันเนี้ยคือน้ำก็จะต้องดูหลายๆแบบว่าเหตุผลมันคืออะไรกันแน่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการเสริมดวงค่ะด้วยหนึ่งสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์นะคะอันที่สองก็คือไพ่ยิปซีซึ่งไพ่ยิปซีน้ำพิเศษสุดๆคือ เป็นแบบเฉพาะสำหรับเพจแม่หมอน้ำไม่มีที่อื่นไม่มีที่ไหนนะคะเป็น Collection Healing Waves นะคะดูตัวอย่างในรูปนี้ได้เลย สวยมาล่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีอีกก็คือในเรื่องของตัวการปรับพลังงานธาตุของดวงจีนนะคะคือปกติเราจะเห็นว่าการปรับพลังงานก็จะเป็นปรับฮวงจุ้งฮวงจุ้ยใช่ไหมจริงๆมันปรับที่ดวงคนได้ด้วยโดยใช้วันเดือนปีเวลาเกิดนี่แหละนะคะน้ำก็จะมีการปรับว่าทำเป็นธาตุที่เหมาะสมกับดวงเพื่อดึงดูดเรื่องบางเรื่องที่คุณต้องการนะคะก็สามารถแก้ตรงนี้ได้และสุดท้ายก็คือเรื่องของเลขศาสตร์ด้วยเหมือนกันนะคะก็จะมีเลขมงคลให้นะคะเพราะฉะนั้นคุณจะไปต่อท้ายไลน์เอาเลขนี้ไปต่อท้ายไลน์ไปซื้อหวยหรือไปทำอะไรนะแล้วแต่ตามสบายเลยจ้ะ โอเคไหมรวมกันสี่อันเนี้ย นะคะทั้งหมดก็คือเป็นงานละเอียดมากเอาตอนที่จะทำจริงๆนะมีแต่คนทักก็แบบเฮ้ยมันจะมีเวลาทำหรองานละเอียดขนาดนี้ทำไหวหรือเปล่านะคะแม่หมอทำไหวค่ะมั่นใจนะคะอยากทำเพราะอะไรเพราะลองทำใช้เองแล้วมัน work ค่ะก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนนะจ๊ะ คราวนี้ ถามว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหมก็ปกติ ตั้งใจไว้จะขายที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท ราคานี่แบบบ้าบอใช่ปะ แต่ตอนนี้ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขอนิดนึงแล้วกันนะ อยากให้เข้าใจว่างานมันละเอียดจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบเกิดวันจันทร์แล้วทำพื้นหลังสีเหลืองแบบนี้ไม่ใช่นะ ละเอียดกว่านั้นมาก ขอร้องบอกเลยตามตรง ถ้าสนใจทำยังไง ถ้าสนใจนะคะ inbox เข้ามานะ YouTube มี inbox หรือเปล่า ยังไม่ชิน ไม่รู้ อันนี้ลองดู แต่ถ้าเป็นเพจ inbox มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอตอบให้จองคิวให้ ใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการทำค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะสามารถส่งให้เอาไปใช้ได้ทันทีพร้อมกับมีฤกษ์ให้ด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มาจาก YouTube บอกด้วยว่ามาจาก YouTube แล้วแม่หมอจะลดราคาจาก หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วไปดูดวงกันต่อว่าเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้เลย คราวนี้นะคะจะเป็นของลัคนาราศีกุมกันบ้าง มาดูกันดีกว่าว่าดวงในเดือนนี้ของชาวกุม จะเป็นยังไงกันนะคะ อ่า เกิดไพ่ปุ๊บ เริ่มกันที่ดวงการงานค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้นะ ว้าวไพ่ดีมากบอกเลย คืองี้ค่ะ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีกุมจะดีและโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะ คือสำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ ก็จะได้งานใหญ่จะได้โปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะ แล้วก็เราสามารถทำได้ทำได้ดีด้วยสำหรับใครที่เป็นเซลล์นะคะ เดือนนี้บอกเลยปิดตัวเลขแน่นอนทำได้ดีนะ แต่อย่าชะล่าใจนะ ไม่ใช่ฟังดวงแม่หมอน้ำแล้วไม่ทำอะไรละ ปิดตัวเลขแน่นอนอย่างนี้ไม่ได้นะนะคะ แบบนี้ไม่ได้จริง ต้องพยายามด้วยส่วนหนึ่ง แต่ความพยายามนั้นจะเห็นผลเห็นคุณค่าผลิดอกออกผลมาได้อย่างดีนะคะ ดังนั้น มั่นใจได้เดือนนี้ถือว่าดีมากสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่ทำงานประจำมาสักพักนะ คือในไพ่ขึ้นแบบอย่างต่ำ สองถึงสาม ปีอะมีเกณฑ์ได้อัปเกรดนะ คือได้โปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือถ้าคุณยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณบอกเฮ้ยแม่หมอน้ำไม่เห็นจะได้เลื่อนเลย คุณลองสังเกตดูว่างานคุณจะมีความเป็นเป็นตำแหน่งที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นในเดือนนี้ค่ะ และคุณก็ทำได้ซะด้วย เพราะฉะนั้นก็จะทำให้คุณดูมีอนาคตหรือเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งในทีมคุณต่อไปค่ะ คราวนี้สำหรับใครที่กำลังหางานอยู่ถามว่าจะได้งานไหมนะ ในไพ่บอกว่าได้ เดือนนี้คุณจะได้งาน แต่งานที่คุณจะได้จะเป็นงานที่ต้องเดินทางไกล คืออย่างน้อยออฟฟิศคุณต้องไกลขึ้นกว่าเดิม หรืออย่างน้อยคุณก็จะต้องเดินทางไปนั่นไปนี่บ่อยมากยิ่งขึ้น ถ้าลักษณะตามนี้นะคุณสัมภาษณ์คุณได้แน่นอน แต่ถ้า เป็นงานประจำที่อยู่แถวเดิมออฟฟิศเดิมอะไรเงี้ย น้ำคิดว่าคุณยังไม่ได้งานนี้นะ ดวงยังไม่มาค่ะ และที่สำคัญงานใหม่เงินดีขึ้นด้วย แต่ในความเงินดีขึ้นน่ะน้ำมองว่ามันบวกขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองดูนะ ไม่เกินนี้นะคะ ต่อมา ถามว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นยังไงบ้าง ดี บอกเลยเดือนหน้าดี เอาขออภัยไม่ใช่เดือนหน้าค่ะ เดือนนี้ดี คือ กิจการถือว่าแบบเป็นไปตามคาดได้ลูกค้าใหม่ทั้งลูกค้าใหม่ทั้งลูกค้าเก่านะคะแล้วก็ได้โปรเจกต์ระยะยาวด้วยดังนั้นนะโดยเฉพาะกิจการใครนะถ้าเกิดเป็นกิจการเล็กทั่วไปก็คือได้ลูกค้าเยอะขายดิบขายดีแหละแต่ถ้าคุณเป็นบริษัทหรือคุณทำกิจการค่อนข้างใหญ่ น้ำแนะนำให้คุณไปดีลกับราชการ แล้วจะดีแล้วคุณจะได้งานเพิ่มมาอีกเยอะได้งานระยะยาวค่ะ ลองดูลองติดต่อในเดือนนี้นะ คราวนี้ถ้ามาดูเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่าว่าชาวกุมเป็นยังไงกันนะคะเริ่มกันเลยก็ดวงการเงินเดือนนี้อ๋อ นะคะการงานปังนะแต่การเงินเนี่ย น้ำว่ามันยังค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงคือมันเกิดจากการที่เราต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้ ในไพ่ขึ้นเลยว่ามันมีหนี้ก้อนหนึ่งที่คุณจำเป็นจะต้องจ่ายหรือเป็นเงินตกค้างที่คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณต้องจ่ายแล้วมันมาในเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นที่มาว่า รายจ่ายเดือนนี้ค่อนข้างเยอะหรือบางคนถ้าใครคิดอยากจะกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถหรืออะไรก็ตามนะคะอยากทำบัตรเครดิตอะไรเงี้ยเดือนนี้ มันเป็นเดือนของการสร้างหนี้สร้างสินนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณกู้เดือนนี้นะคุณของ่ายเพราะดวงคุณจะได้เป็นหนี้แต่ถ้าคุณไม่อยากเป็นหนี้ เดือนนี้คุณอาจจะต้องใช้หนี้เก่านิดนึงหรือคุณอาจจะแบบแก้เคล็ดด้วยการให้เงินพ่อเงินแม่เรานิดนึงก็ได้หรือเพื่อนสนิทที่เราเคยยืมตังค์หรือแกล้งยืมตังค์เขาแล้วก็คืนเขาเนี่ยถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะคะเพราะไม่งั้นคุณจะมีเกณฑ์ต้องกู้หนี้ยืมสินมานะมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เกิดจากความขัดสนแต่คุณอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินในการ ซื้อทรัพย์สินก้อนใหญ่ค่ะ นอกจากนี้ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็มีเกณฑ์เก็บเงินลูกค้ายากนิดนึงนะคะคือมันจะมีลูกค้าบางคนที่เงินเขาก้อนใหญ่แล้วเขาขอซอยย่อยอะไรเงี้ย ก็ได้นะคือแนะนำว่าถ้ามันเก็บไม่ได้คุณควรต่อรองให้มันจบด้วยการที่ว่าขอซอยเป็นงวดเล็กๆถ้าแบบนี้คุณจะได้เงินกลับมาและคุณได้ครบด้วยนะ หรือในทางกลับกันค่ะคือไม่ไม่ใช่ทางกลับกันคือแบบคนทั่วไปเหมือนกันถ้าเกิดคุณให้เพื่อนยืมตังค์แล้วทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีอ่ะแนะนำให้ทวงคืนเดือนนี้ แต่ทวงด้วยการให้เขาแบ่งจ่ายนะคะรับรองว่าได้คืนแน่นอนจ้า ต่อมาสำหรับใครที่ คิดจะเล่นหุ้นเล่นหวยคริปโตใดๆนะคะถามว่าเดือนนี้เหมาะไหมบอกเลยว่าไม่เหมาะไม่เหมาะในทุกประการนะ นะคะนั่งทับมือไว้เนาะไม่ต้องซื้อนะคะหวยเหยไม่ต้องซื้อถ้าคุณจะซื้อแล้วปังนะเอาพูดตามตรง คุณจะต้องมีเกณฑ์ได้แบบทุกขลาภก้อนใหญ่อย่างเช่นมีคนเสียชีวิตในบ้านคุณ หรืออันนี้ไม่ใช่บอกว่าคนกุมจะต้องมีคนเสียชีวิตในบ้านนะหมายถึงว่าถ้าบ้านคุณมีคุณถึงจะซื้อหวยแล้วถูกนะคะแต่ถ้าคุณไม่ได้มีเกณฑ์อะไรประมาณนี้นะ ไม่ต้องซื้อค่ะไม่ถูกแน่นอนนะแล้วก็ สำหรับเรื่องหุ้นเรื่องอะไรเงี้ยนะคะถ้า จะเก็บ ทยอยซื้อได้ แต่คุณจะยังขายไม่ได้ในอีกระยะประมาณอย่างน้อยปีหนึ่งเลยนะในสิ่งที่คุณซื้อนะ บอกเลย คราวนี้มาดูกันต่อในเรื่องของ ความรักนะคะ ว่าชาวกุมความรักเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง อืม เดือนนี้นะคะ ชาวกุมอะความรักก็สำหรับคนโสดนะ เดือนนี้แม่หมอมองว่า อย่าเพิ่งหาเลย ไม่ค่อยดีนะคะ คือคุณอาจจะได้เจอคนจากทางไกลนะ แต่ว่า คุณต้องเช็ค status เขาไง เช็คสถานะเขาดูว่าเขาโสดจริงหรือเปล่า หรือเขาบอกว่ากำลังจะเลิกกับแฟน ไอ้คำว่ากำลังจะเนี่ยเลิกจริงหรือยัง หรือไอ้บอกว่ากำลังจะเนี่ย แต่จริงๆแล้วคือเขาก็ยังรักกันดีอยู่ ผู้หญิงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ อันนี้ให้ระวังนะคะ เพราะคุณจะไม่รู้ไม่เห็นในเรื่องบางเรื่องของเขา คืออาจจะไม่ใช่เรื่องมือที่สามก็ได้ แต่ มันมีเรื่องบางเรื่องหรือปัจจัยภายนอกบางอย่าง อย่างเช่นครอบครัวของเขา ญาติพี่น้องของเขา หรือเพื่อนของเขา ที่มันจะกลายเป็นปัญหาในชีวิตคู่ของคุณในภายหลังนะ ถ้าคุณจะคบกับคนในเดือนนี้นะ แล้วก็ต่อมาคนที่มีคนคุยนะคะ เดือนนี้ก็ถือว่า อาจจะมีเกณฑ์ได้ห่างกันไปบ้างนะคะ อาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจกันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถามว่าเป็นเรื่องมือที่สามมีผลไหมก็อาจจะมี แต่อันเนี้ยน้ำมองว่ามันเป็นไปได้สองอย่างนะว่า ไม่ไม่เขา มีคนคุยด้วยอีกคนก็คุณเองนั่นแหละที่มีในไพ่ขึ้นนะ คือเป็นไปได้ทั้งคู่ เอาเป็นว่าสำหรับเดือนนี้เป็นเดือนของการไม่ปิดโอกาสตัวเองแล้วกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีคนที่ดีกว่าเข้ามาก็ได้ เพราะในเดือนนี้ความสัมพันธ์ดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เลยนะคะ แต่สำหรับคนที่มีแฟนแล้วถามว่ายังไง โอ้โห ฟังดูสอง สองคนแรกน่ากลัวคิดมากเลยเนี่ย ก็ ในไพ่ขึ้นอันเนี้ยก็ไม่ต่างกันมากแต่ไม่ได้แย่มากนัก คือด้วยตำแหน่งไพ่อะค่ะ มันไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกกันนี่พูดตามตรงนะ แต่มันจะทำให้คุณมีเวลาน้อยลง มันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณห่างเหินกันมากขึ้น อย่างเช่น อ่า บางคนเจอเต็มๆคือมือที่สาม แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอ แล้วก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่ด้วยที่จะเจอนะคะ อาจจะเจอเรื่องอื่นอย่างเช่น เขาต้องกลับไปดูแลคนที่ครอบครัวเขาที่กำลังป่วย ก็ส่วนหนึ่ง หรือเขาอยู่ดูแลสุขภาพตัวเขาเอง ส่วนหนึ่ง หรือเขาจำเป็นต้องไปอยู่ต่างจังหวัดอีกส่วนหนึ่ง เพราะงาน อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นจะต้องผันเวลาตัวเองไปให้กับ สภาพแวดล้อมรอบตัวเขามากขึ้น จึงทำให้คุณค่อนข้างห่างกับเขา แต่ด้วยไพ่อารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดอะ คือมันเป็นอารมณ์ของการที่รับได้และเข้าใจด้วยนะ เพราะฉะนั้นสำหรับน้ำมองว่าชาวกุมไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้ค่ะ นะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความรักนะจ๊ะ ต่อมาเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องอะไร อ่ะ โอเค ในเรื่องไพ่ให้ระวังนะ เกี่ยวกับเรื่องของแข็งทำให้คุณเจ็บป่วย หนึ่ง การกินน้ำแข็งมากเกิน แต่อันเนี้ยน้ำว่าไม่ค่อยใช่ส่วนใหญ่ สอง การแทะของแข็ง
เข้าไปในปาก หรือคุณอาจจะเคี้ยวน้ำแข็งแล้วทำให้ฟันคุณมีปัญหาได้ ให้ระวังเดือนนี้นะ เรื่องฟันบิ่นเรื่องอะไรเงี้ย ให้ระวังเป็นพิเศษ อันถัดมาใครที่มีประวัติเป็นนิ่วนะคะ หรือว่ามีเขาเรียกอะไร หินปูนเกาะตามส่วนต่างๆของร่างกายอ่ะ ให้ระวังในเดือนนี้อาจจะกำเริบนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึง ต่อมาเรื่องของอื่นๆที่อยากบอกสำหรับชาวกุมนะคะ ในเดือนนี้ เดือนนี้นะคะ ชาวกุมมองว่า เอ้ย ขออภัย <laughs> แม่หมอมองว่าชาวกุมต้องมีสติให้มากๆ สติในการข่มจิตข่มใจนะ บอกเลยว่าเดือนนี้ชาวกุมอ่ะ อารมณ์ค่อนข้างเกรี้ยวกราดนะ คือมันเหมือนกับตัวเราน่าจะต้องเจอเรื่องหลายเรื่องเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยมีความสุขและไม่ค่อยพอใจนะคะ แต่การที่จะแสดงออกอ่ะ อาจจะต้องระวังนิดนึง คืออย่าฉุนเฉียวให้มันมาก พยายามนิ่ง พยายามตั้งสติ พยายามมาเหนือเนาะ คือเราจะต้องทำตัวให้เหมือนเรารู้เยอะ เรา เราคุมสถานการณ์ได้ ให้เราดูสุขุมให้ได้มากที่สุดนะคะ อย่าไปแบบ อื้อหือ จัดหนักโบ๊ะบ๊ะอย่างนั้นนะ ไม่งั้นคุณจะเสียเปรียบใน ในการต่อสู้เรื่องเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เรื่องครอบครัว หรือเรื่องงานนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับชาวกุมค่ะ